สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับ NAGA Forex ของเรามีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรกันมากมายเลยนะครับ ใครที่สนใจคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ 4 เดือนสิงหาคมนะครับ ในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิค สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
เดี๋ยววันนี้เราขอแนวโน้มทองคำด้วยนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยครับ
วันนี้มุมมองราคาทองคำนะครับปัจจัยในด้านข่าวสารเลยหลักๆเลยตลาดก็เฝ้ารอนะครับในส่วนของตัวเลขกลุ่มจ้างงานนะครับแต่วันนี้จะมีการเปิดเผยในส่วนของการจ้างงานภาค เอกชนนะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะออกมาแย่ลงเล็กน้อยเท่านั้นเองแย่ลงเล็กน้อยนะซึ่งในระดับที่คาดการณ์เนี่ยผมมองแล้วว่ามันไม่ได้เลวร้ายแย่อะไรมากนะครับถือว่าต่อให้ออกมาแย่ระดับนี้จริงยังไงก็ยังถือว่าเป็นมวลรวมแล้วยังถือว่าเป็นเชิงบวกอยู่ในด้านของกลุ่มจ้างงานนะครับก็หลักๆเลยน่าจะเป็นข่าวสารที่เอาไว้ใช้เทรดสั้นๆเท่านั้นเองจะไม่ใช่เป็นตัวแปรขับเคลื่อนในการเลือกข้างในทิศทางของราคาทองคำได้นะครับ ส่วนข่าวสารอื่นๆก็จะส่วนมากในคืนนี้ก็จะมีการออกมาคอมเมนต์จากรองประธานเฟดแต่ละสาขานะครับซึ่งผมมองแล้วว่าพวกนี้อาจจะมีการพูดและทำให้ราคาเนี่ยเคลื่อนไหวได้เล็กน้อยแต่ใน เชิงความสำคัญจริงๆแล้วอาจจะยังไม่ได้สำคัญอะไรมากอาจจะเป็นการแค่คอมเมนต์ในความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นเองนะครับหลักๆเลยก็น่าจะเป็นข่าวใหญ่ในวันศุกร์มากกว่าส่วนวันนี้ยังไงเดี๋ยวผมคิดว่าราคาน่าจะยังคงพักตัวอยู่ในกรอบของราคาเดิมนะครับผม มุมมองของทางเทคนิคนะครับราคาทองนะครับหลังจากที่ เมื่อวานนะครับวิ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์ที่ผมให้ไว้เลยนะครับไม่เกินนี้นะวันนี้ก็จะกรอบไซด์เวย์เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆเหมือนเดิมเลยเพิ่มเติมคืออาจจะแคบลงเล็กน้อยนะโดยมุมมองของแนวต้านนะครับอยู่ที่ 1,815 นะครับถึง 1,820 นะเป็นแนวต้านส่วนแนวรับจะอยู่ที่ 1,808 นะครับ 1808 เป็นแนวรับแล้วก็แนวรับถัดไปเป็น 1,795 นะครับ จะเป็นแนวรับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในวันนี้กรอบอาจจะแคบลงนะครับ ลงมาแถว 1,808 1,809 ก็สามารถดักฝั่ง buy ขึ้นไปได้ ส่วนฝั่ง sell นะครับ ตั้งแต่ 1,813 1,814 15 ก็สามารถเริ่มเข้าฝั่ง sell ได้เลยนะครับ เราอาจจะเทรดกันแบบเก็บกำไรกันสั้นๆไปก่อนนะครับ ส่วนฝั่ง sell เนี่ยเราจะต้อง stop loss ที่เดิมนะ 1,835 ต้องให้ระยะเหวี่ยง เพราะว่ามันมีจุดนัยสำคัญที่รอคอยได้ ส่วนฝั่ง buy ก็เช่นกันครับ เราจะ stop loss ต่ำกว่า 1,783 นะครับ 1,783 นะครับ ยังไงก็ เทรดตามกรอบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะผมคิดว่าน่าจะยังเทรดเพื่อรอรับข่าวสำคัญอยู่เนี่ย ราคาจะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway เงี้ยได้อีกสักระยะหนึ่งเลยนะ ยังไงวันนี้ก็น่าจะ เทรดกันง่ายๆนะครับยังไงก็พิจารณาอย่าลืมมี stop loss ทุกครั้งด้วยนะครับผม
ขอบคุณอาจารย์หมีด้วยครับ อย่าลืมนะครับนักลงทุนครับเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะใครที่สนใจอยากจะเข้าห้องซิก VIP ของอาจารย์พี่หมีก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID นะครับ PPAOPO มาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ